ขอ แบ่งปันชื่อเรื่องว่า ความ ไม่คาดหวังนะครับ คราวนี้เรื่องนี้ก็เหมือนเดิมมีแรงบันดาลใจเร่งด่วนปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาเลยก็คือเมื่อเช้านี่เองเมื่อเช้าก็ตื่นตามปกตินะครับประมาณตีห้า ล้างหน้าล้างตาลงมาออกกำลังกายก็เตรียมที่จะออกวิ่งซึ่งก่อนวิ่งเราก็จะใส่บลูทูธก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วด้วยความที่ตอนแรกไม่ได้ใส่แว่นก็จะมองไม่ค่อยเห็นพอมาใส่แว่นก็จะเห็นว่ามี pop-up เตือนขึ้นมาของกองสลาก ก็พอขึ้นมาปุ๊บก็เอ๊ะแอบ แอบคิดเล็กๆแล้วเพราะครั้งที่แล้วที่เคยถูกเมื่อสัก สองสาม เดือนก่อน แต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้รู้ตอนเช้ารู้ตอนค่ำคราวนี้ก็กดเข้าไปดูแล้วก็สรุปก็ถูกรางวัลเล็กๆน้อยๆเลขท้ายซึ่งมันก็แปลกฮะเพราะเลขท้ายสามตัวเนี่ยโอกาสถูกมันก็คือหนึ่งในพัน นะฮะและครั้งที่แล้วเมื่อ สองสาม เดือนเอ้ยไม่อาจจะประมาณนั้นนะ สามสี่ เดือนแล้วกันที่แล้วเนี่ยถูกเลขท้ายสองตัว ก็คือ หนึ่งในร้อยโอกาสถูกตั้งแต่หนึ่งในร้อยมาหนึ่งในพันเนี่ยมันก็เป็นสิบเท่านะฮะก็ค่อนข้างยากเหมือนกันซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องการ เล่นการพนันหรือว่าจะว่าไม่ก็ก็เล่นอยู่บ้างนะฮะเล่นขำๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ความไม่คาดหวังก็เลยออกมาคุยเพราะว่าเมื่อวานก็ยังเพิ่งคุยกันกับภรรยาว่าอย่างที่เคยบอกว่าครั้งที่แล้วถูกเนี่ยก็จะเล่นมาต่อแล้วก็กำหนดไว้ว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็คือช่วง วันวาเลนไทน์เนี่ยถ้าไม่ถูกอีกเนี่ย ก็คือจะเลิกเล่นแล้วก็แปลว่าไอ้งวดนี้น่าจะเป็นงวดสุดท้ายใช่ไหมฮะก็คือพูดง่ายๆว่าสมมุติว่างวดนี้ไม่ถูกก็จะซื้ออีกงวดหนึ่งแล้วถ้าคราวหน้าไม่ถูกอีกก็จะงดเล่นละเลิกเล่นไปเพราะเราคิดว่าการลงทุนมันต้องมีกำหนดการมีความเสี่ยงด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่า มีทิศทางว่าเราจะไปทางไหนหยุดตอนไหนเลิกตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้แต่ก็มีความบังเอิญว่าวันนี้ถูกขึ้นมานะฮะก็ขำๆกันไปแต่ก็ดีใจนะฮะที่ว่าถ้าเขาพูดเรื่องการจังหวะดีอย่างเงี้ยเรียกว่าโชคลางสงสัยผมก็คงจะมีโชคเรื่องนี้เพราะหนึ่งในพันมันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเหมือนกันนะฮะในการที่จะถูกฉะนั้นกำหนดการที่จะเลิกซื้อหวย ไม่ใช่กองสลากพลัสนะ <laughs> กองสลากเป๋าตังของรัฐเนี่ย ในเดือน กุมภานี้หรือ วาเลนไทน์นี้ก็คงต้องยืดเลื่อนออกไปที่คิดคร่าวๆก็น่าจะเลื่อนออกไปสักประมาณเดือนเจ็ดถ้าเดือนเจ็ดวันเกิดลูกชายก็น่าจะเล่นไปได้สักสิบงวดสิบงวดก็ลงทุนประมาณแปดร้อยถ้าเกิดไม่ถูกอีกอนาคตก็ค่อยเลิกทีหลัง แต่เล่าเท้าความนิดนึงถึงพูดเรื่องนี้ก็คือถ้าสมมติเรามีความที่ไม่คาดหวังเนี่ยเวลามันถูกขึ้นมาหรือมันโดนขึ้นมาอะไรสไตล์เนี้ยเราจะมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกว่าเออโอเคชีวิตมันง่ายอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยในระหว่างเดียวกันที่คนที่คาดหวังอะไรมากๆอย่างเงี้ยเรามีความตั้งใจมากๆแล้วคิดว่ามันจะได้เนี่ยแล้วมันเกิดไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะแซดมากมันจะเสียใจมันจะตีอกชกตัวหรือโทษนู่นโทษนี่ ในความคิดของผมนะผมคิดว่าเลยไอ้ความไม่คาดหวังเนี่ยมันเป็นความน่ารักของชีวิตคนอีกประเภทหนึ่งหรือเรียกว่าเซอร์ไพรส์ สมมุติว่าเราไปคาดหวังว่าวันสำคัญคนจะซื้อของให้เนี่ยแล้วเราบางทีเราได้นะแต่เราได้ไม่เท่ากับสิ่งที่เราคาดหวังไว้มันก็เหมือนกับว่าดีใจไม่เต็มที่อ่ะ คือแบบ ไม่พีคอ่ะในระหว่างเดียวกันสมมุติว่าเราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเขาจะซื้อของให้เราอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาซื้อขึ้นมาบางทีมันเป็นแค่ของเล็กๆน้อยๆเองเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกโอ้โหแบบ ปลื้มเต็มแบบเขาเรียกว่า fulfill อะฮะประมาณนั้นเลยทีเดียวนี่ก็คือความน่ารักของความไม่คาดหวังเช่นเดียวกันกับคนที่เรารักอะไม่ว่าใครไม่ว่าจะเป็นภรรยาสามีคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งลูกเราอันนี้ผมพูดถึงคนรอบตัวเลยคนใกล้ชิดหรือเพื่อนก็ได้เพื่อนไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ใช่ภรรยาเป็นแค่แฟนเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือที่ทำงานเนี่ยสมมุติว่าเราไปคาดหวังอะไรกับเขาว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้าเขาไม่ทำเราก็ รู้สึกไม่ดีในระหว่างเดียวกันที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรเราเพียงขอให้โอเคเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วก็ เขาคงไม่มีอะไรแล้วเขาทำในสิ่งที่เราคิดไว้ในใจลึกๆแต่เราไม่ได้คาดหวังนะแต่คิดว่าถ้าเขาทำก็ดีและเขาเกิดทำขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โอเคชีวิตนี่มันช่างดีและที่สำคัญเลยคนที่เรารักมากๆอย่างเช่นลูกเนี่ยสมมุติเราคาดหวังนู่นคาดหวังนี่ให้เขาได้อย่างนั้นสอบได้เอ่อเรียนเก่งเข้าที่ทำงานนี้ได้ได้ขึ้นเงินเดือนได้โบนัสนู่นนี่นั่นมากมายเลยถ้าเราไปคาดหวังอย่างนั้นไว้ก่อนเนี่ยบางทีมันได้มาแค่ได้มาไม่ไม่เท่ากับสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยเราก็รู้สึกไม่เต็มที่แล้วแต่ในระหว่างเดียวกันที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรเราเพียงคิดว่าเฮ้ยเขาก็มีชีวิตของเขามีหน้าที่ที่ต้องทำสมมุติถ้าสอบมันมีสิบที่เขาก็สามารถ manage เวลาให้สอบให้ทันได้สิบที่ผลออกมาไม่ว่าจะสอบได้ที่ไหนมันก็ดีทั้งนั้นคือทุกคนต่างทำด้วยกฎกติกาของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ไปบีบรัดบีบบังคับอะไรมากนักเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะทำให้เขาไม่กดดันด้วยแล้วก็ เราไม่คาดหวังสิ่งที่มันตอบรับมาแล้วก็จะแฮปปี้ด้วยก็คงประมาณนี้นะครับก็จะฝากไว้ก็ เล่าให้ทุกคนฟังก็เหมือนกับว่าบอกตัวเองเหมือนกันอย่างที่เขาเคยบอกว่าเรามี input ผมอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์อะไรมาเราก็เอามา output ออกมันก็จะเหมือนกับเรียงลำดับความคิดให้เราแบบว่ากระทำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นก็ขอให้ทุกคน มีความคาดหวังได้แต่ให้เหมาะสมแล้วก็มีความสุขครับ